สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พั้นช์ วรกาญจน์ตาเปลี่ยนสีหลังรักษาโควิด-19 เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องมากความสามารถอย่างสาวพั้นช์ วรกาญจน์ โรจนวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ผลตรวจว่าติดโควิด-19 ทำแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ล่าสุดพั้นช์ได้อัปเดตว่าทางด้านคุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วโดยเผยว่าวันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะแต่ต้องกักตัวต่อที่บ้านอีกจนถึงวันที่ 17 มกราคมตอนนี้ไม่สามารถแพร่ได้แล้วอาการที่ผ่านมาคือมีไข้ขึ้นขึ้นลงลงปกติทุกอย่างนะคะตามีเปลี่ยนสีนิดนึงแต่จะกลับมาเป็นปกติเองแฮชแท็กขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะคะแฮชแท็กขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะแฮชแท็กเร็วๆนี้เจอกันนะแฮชแท็กโอมิครอนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ